มีหรือเปล่าครับ โอ้โห เต่าอีกแล้วครับผม ปลาไม่เข้าแต่ได้แต่เต่าโอ้โหเยอะจริงๆครับหมายนี้ ดูครับ อ่ะไปลุ้นกันเลยครับผม มีหรือเปล่านะครับหลังนี้ไม่เห็นดิ้นเลยครับ โอ้โหเต่าอีกแล้วครับผม สวัสดีครับผม นะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับก็วันนี้ก็มาพบกับช่อง บ่าวเด็กใต้คนเดิมกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามากู้อ่าลอบดักปลานะครับ ก็พามาดูหมายที่ว่า ติดเต่านะครับก็หมายนี้ก็ ผมดักทิ้งไว้ก็หลายวันแล้วนะครับผมก็ประมาณ ห้าหก วันนะครับก็ดัก ไว้ไม่ได้เข้ามาดูนะครับก็วันนี้ก็พอดีไม่ได้ไป ตกปลานะครับก็เลยพามากู้ ลอบดักปลากันนะครับผมเดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นกันเลยนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมไปลุ้นกันเลยครับผมไปกันเลยครับ ไปกันเลยนะ ก็ไปลุ้น หลังข้างในกันก่อนครับผม หลังที่ว่า ยก ครั้งก่อนได้เต่านะครับ ที่ว่าได้เต่าอ่าเจ็ดตัวนะครับแล้วก็พาไปปล่อยนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปยกอ่าหลังข้างใน กันก่อนนะครับผม ก็ หลังจากที่ใส่ไว้วันก่อนนะครับที่ว่ายกติดเต่า ก็ผ่านไปก็หลังนั้นก็น่าจะประมาณสามวันแล้วนะครับแต่ว่าสองหลังข้างนอก ก็ อ่าหกหกวันแล้วนะครับที่ว่าไม่ได้เข้ามาดูอีกสองหลัง ก็วันก่อนก็ไม่ได้ดูนะครับมาดูแค่หลังเดียว ที่ว่าได้เต่าหลังอ่านี่ครับข้างหน้าผมนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองไปยกกันเลยครับผม หลังนี้จะได้หรือเปล่า มันต้องเข้ามั่งนะครับผมว่า ไม่ปลาก็ เต่านะ ครับ ดอกผักบุ้ง จะได้หรือเปล่านะครับผม ครั้งก่อนก็เต่าไปแล้วเจ็ดตัว รอบนี้ ก็กล้องหน้าต้องขออภัยด้วยนะครับที่ว่า แนะนำตัวเมื่อกี้นะครับกล้องหน้ามัน กล้องมันเป็นหมอกขาวๆนะครับยังไม่ได้ไป ซ่อมเลยครับผมแต่กล้องหลังไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมถ่ายกับโทรศัพท์รุ่น อ่า โอปโป นะครับ โอปโป เอ สาม เอส นะครับ ลุ้นรอบกันเลยครับผม มีหรือเปล่าครับเงียบเงียบ อืมเต่าอีกแล้วครับผม โอ้โห เยอะจริงๆครับ กับปลาสลิด ตายอยู่ตรงปากลอบ หนึ่งตัวนะครับ ครับหลังแรกเต่าอีกแล้วครับ โอ้แต่ว่าตัวใหญ่นะครับรอบนี้ ดูครับ เต่าเขาเรียกเต่าอะไรนะครับแบบนี้เต่า เต่าครับนะครับเพราะว่ามันปิดหมดเลยนะครับ เต่าครับหรือเปล่านะครับแต่ว่า พูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับจำผิดจำถูกบ้างนะครับ แต่น่าจะเป็นเต่าครับนะครับเพราะว่ามัน มันปิดหมดเลยนะครับทั้งหัวทั้งหางนะครับดูครับ กระดอง ใต้ท้องมันแล้วปิดหมดเลย เต่าครับหรือเปล่านะครับ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ต่อกันหลังที่สองเลยนะครับผม นี่ครับหลังที่สองนะครับหลังที่ว่า ผมทิ้งไว้อ่าที่ว่า วันนั้นทิ้งไว้สิบวันสิบคืนนะครับ ที่ว่าได้ปลาช่อนไปสามตัวนะครับ ก็ตั้งแต่รอบนั้นก็เข้ามาดูแค่ครั้งเดียวนะครับครั้งนี้ก็ อ่าหกวันนะครับ ทิ้งไว้นะครับ มีหรือเปล่าครับผม น้ำขึ้นมาเยอะเหลือเกินนะครับ มีหรือเปล่าครับ มีหรือเปล่าครับ ยกท้ายรอบดูเลยครับ ใส่นี้ครับใส่ขวดน้ำไว้นะครับก็ที่ผมใส่ขวดน้ำก็ ไม่ใช่มีเหยื่อนะครับแค่ใส่ไว้อ่าไม่ให้ปลามันตายนะครับเวลามันปลาเข้าไปนะครับ มีหรือเปล่าครับ โอ้โห เต่าอีกแล้วครับผม ปลาไม่เข้าแต่ได้แต่เต่าโอ้โหเยอะจริงๆครับหมายนี้ ดูครับ อือหือ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวอีกแล้วครับ โอ้โหอะไรกันนักกันหนานะครับ เต่า ไม่ได้กินปลาเลยหรือครับหมายนี้ โอ้โหดูครับ เต่า ล้วนๆเลยครับ ก็ต้องเอาไปปล่อยไม้อื่นนะ ปล่อยไม้นี้มันก็มาเข้ารอบอีกนะครับ ดูครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก หกตัวนะครับ เต่าล้วนๆเลยครับเดี๋ยวลุ้น อ่าข้างในนู้นอีกหลังนึงนะครับสามหลังนะครับหมายนี้ ก็ลุ้นหลังข้างในนั้น นี้กันอีกหนึ่งหลังนะครับผม หมายนี้สามหลังจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ <coughs> ก็ยังไม่ได้ปลาเลยนะครับผมได้แต่เต่าล้วนๆเลยครับ นี่ครับอีกหนึ่งหลังนะครับ หมายนี้ใส่ไว้สามหลัง โดนหรือเปล่าล่ะครับหมายนี้ หลังนี้นะครับปะโอ้ย น้ำก็ขึ้นมาเยอะเหลือเกินนะครับผม อ่ะลุ้นกันเลยครับผม มีหรือเปล่านะครับหลังนี้ไม่เห็นดิ้นเลยครับ โอ้โหเต่าอีกแล้วครับผม สองตัวสามตัวครับ โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนี้ครับผม นี่ครับสามตัวนะครับ เต่าอีกแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องเอาไปปล่อยหมายอื่นนะครับ โอ้ปลาไม่เข้าเลยครับผม สามหลังนี้ โอ้โหนี่ถ้าว่าเป็นปลานะครับ เยอะเลยนะครับตอนนี้ <laughs> ปลา นี้เสียดายนะครับเป็นเต่านะครับผม ดีที่ว่า อ่า เจอกับบ่าวเด็กใต้นะครับ ถ้าว่าเป็นคนอื่นก็เรียบร้อยนะครับผม ไม่เหลือนะครับเต่า นี่ผมไม่อ่าไม่ไม่ทำไม่เอานะครับเต่านะครับ เพราะว่าเต่าเป็นสัตว์ที่อายุยืนนะครับผมก็เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก็แกะ นี่ครับสามตัวนะครับหลังนี้ อ่าครับผมก็มาดูผลงานกันนะครับ ที่ว่าได้ จากการกู้ลอบอ่าสามหลังนะครับ หมายนี้นะครับ ก็ที่ว่าผมใส่ทิ้งไว้หกวันหกคืนนะครับ ก็ได้แต่เต่าล้วนๆเลยนะครับผม นี่ครับ ผลงานนะครับผมเต่าล้วนๆเลยครับ ก็กี่ตัวนะครับผมก็ไม่ได้นับนะครับ ก็หลังแรก อ่าที่ไปยกก็เข้าหนึ่งตัว หลังที่สองอ่าห้าตัวว่าหกตัวนะครับจำไม่ได้ แล้วก็หลังที่สามสามตัวนะครับ นี่ครับเต่าล้วนๆเลยครับผม นี่ครับ ก็ไม่ได้ปลานะครับผมรอบนี้ ได้แต่เต่านะครับล้วนๆเลยครับ อ่าครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลากันก่อนนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาผมอัปโหลด ลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับ อ่าก็ลากันก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ ก็ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยเต่ากันก่อนครับผม นี่ครับไปปล่อยกัน พาเพื่อนๆ อ่าพี่ๆนาๆนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยเต่ากันนะครับ ผมก็ทุกคนนะครับไป อ่าปล่อย เอาโชคเอาลาภกันนะครับ ปล่อยเต่าครับผม ก่อนจะจบคลิปนะครับ ไปปล่อยเต่ากันก่อนครับผม ครับก็มาปล่อยเต่ากันเลยนะครับ ผมนี่ครับก็ปล่อยหมายเดิมนะครับ หมายที่ว่าเขาห้าม จับปลาห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิดนะครับ ครับบ่อกว้างเลยนะครับ อ่านี่ครับหมายนะครับ ก็หมายนี้แต่ก่อนที่ว่าเขาไม่ได้ห้ามจับปลานะครับ ผมก็ดักกุ้งนะครับ กุ้งเยอะมากเลยนะครับ ดักกุ้งใส่ลอบอยู่นะครับ แต่ก่อนนะครับแถวข้างๆฝั่งด้านถนนที่ว่าเป็นไม้อ่าเป็นต้นไม้ฝั่งนู้นนะครับ แต่ก่อนก็ใส่ลอบดักกุ้งนะครับ นี่ครับ เต่านะครับ ไปปล่อยกันเลยครับผม ไปกันเลยครับ ก็ปล่อยลงให้หมดเลยนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ เทถุงลงไปเลยนะครับ อ่านี่ครับผม ปล่อยแบบนี้เลยนะครับอ่าไปเลยนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ อืมไปเลยนะครับ ปล่อยทุกข์ปล่อยสุขปล่อยโศกนะครับ ก็ ขอให้ อ่าสิ่งดีๆนะครับ เข้ามานะครับผม ก็ที่ว่าใครอ่าเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้นะครับ ก็ อ่าได้บุญกันทุกคนนะครับรวยรวยเฮงเฮงนะครับผม พร้อมไปกับอ่าช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับ พร้อมไปกับผมเลยนะครับปล่อยเต่ากันนะครับ ผมเอาโชคเอาลาภนะครับ ก็ กลับนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันใหม่อ่าไม้ ป่า ผักกระเฉดนะครับ ไม้ป่าผักกระเฉดก็ค่อยยกอ่าพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้ก็ยกแค่สามหลังนะครับ เพราะว่า หกวันหกคืนแล้วนะครับ ทิ้งไว้นะครับสามหลัง <laughs> ได้แต่เต่าล้วนๆเลยครับผม ครับ สงสัยหาดีใจนะครับผม ครับเที่ยวว่ายเล่นอยู่เลยนะครับ มาปล่อยที่กว้างนี้นะครับครับ พาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปดูนะครับ ได้ออกจากลอบ ดีที่ไม่ตายนะครับผม ก็ไม่ตายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าลอบผมใส่ขวดน้ำไว้นะครับ มันก็ลอยขึ้นมานะครับ นอกจากว่าน้ำขึ้นมาเยอะๆถึงว่า ลอบจะไม่ลอยนะครับ ท้ายลอบแต่นี่คือ อ่า ท้ายลอบจะลอยมันก็จะไม่ตายนะครับเต่านี่ครับ ปล่อยไปแล้วนะครับ ก็ที่ว่าอ่าเพื่อนๆ อ่าถามผมมานะครับ คอมเมนต์ใต้คลิป ว่า ใส่ขวดทำไมนะครับ ข้อนี้นะครับข้อดีของการใส่ขวดน้ำก็คือ เวลาน้ำขึ้นมาก็จะได้ให้ท้ายลอบมันลอยขึ้นนะครับปลามันก็จะไม่ตาย เวลาเต่าอะไรเข้าไปก็ มันก็จะไม่ตายนะครับผม ก็ดักแบบนี้ก็เหยื่อไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าการดักไซผีหลอกปลานะครับ หรือว่าการดักไซแห้งนะครับ ก็ดักแบบนี้ก็ทิ้งไว้เลยนะครับ สี่ห้า วัน หรือว่าเป็นอาทิตย์ สิบวันก็ได้นะครับ ถ้าว่า ไม่ว่างเข้ามาดูนะครับ ก็เหมือนกับที่ว่าผมใส่ไว้ดักทิ้งไว้สิบวัน แต่ว่าก็ต้อง <laughs> อ่า เวียนเข้ามาดูด้วยนะครับ ว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็จะเวียนมาดูอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยกนะครับ เวียนแค่มาดูว่าลอบหายหรือเปล่านะครับ ก็เลยกลับไม่ได้เข้าไปยก ไม่ได้เข้าไปยุ่งมัน นะครับผม อ่าก็ กลับนะครับผม บ๊ายบายครับผม พูดเยอะไปแล้วนะครับ